สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนครับ เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามบิน ว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน มิวายทวินหวังจะบินเทียมหงส์ทอง
อ่ะสวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้มี power amp สภาพสวยๆเข้าใหม่อีกหนึ่งแท่นนะครับนำมารีวิวอัปเดตให้กับน้าๆของเราได้รับชมกัน อ่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับผม Best Sound นะครับผม MA สามพันหกร้อย VZ MICRO Tech สภาพสวยเดิมนะครับผม power แท่นนี้ อ่ะสำหรับท่านที่กำลังหาใช้งานนะครับพาชมสภาพด้านในของตัวเครื่องนะครับผม หม้อแปลงเทอรอยขนาดใหญ่นะ อ่าดูภาคขยายดูภาคจ่ายไฟนะครับผม ใส่ในแน่นๆนะครับผมสภาพสวยๆ เดิมๆนะครับผม power แท่นนี้เดิมๆเลยนะครับ อ่ะด้านหลังของตัว power amp นะครับด้านหลังของตัว power amp ประมาณนี้นะครับ พัดลมระบายความร้อนสี่ตัวนะครับผม ด้านหน้าด้านหลังอย่างละสองนะ คาปาแปดตัวนะครับผมคาปาแปดลูก อ่ะภาคขยายนะครับผมตามนี้เลยนะครับใส่ในแน่นๆ อ่ะสภาพสีสวย volume หนึบๆนะครับหนึบๆเลยนะ ท่านใดหาใช้งานนะครับผมสำหรับ power ท่านนี้นะครับสภาพสวยมากนะครับ มีเข้ามาให้ชมนะครับผมเผื่อมีน้าๆท่านใดหาใช้งานนะ สิบห้า นิ้วดันไปถึง สิบแปด นิ้วนะครับผมตัวนี้นะ ขับ สิบห้า นิ้วข้างละสองนี่เหลือๆเลยนะครับ สภาพสีสวย ราคาถูกเลยนะครับผมเปิดให้ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับผมเอาไปที่ สามพันเก้าร้อย พอนะครับผมสำหรับ power ท่านนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับสุดคุ้มนะครับผมไส้ในแน่นๆนี่ อ่ะเผื่อมีนะนะท่านใดสนใจนะครับผม รอบเย็นๆนะครับเพิ่มเติม power amp สภาพสวยๆอีกหนึ่งแท่นนะ MA สามพันหกร้อย VZ นะครับผม หม้อแปลงเทอรอยขนาดใหญ่นะครับผมสภาพสวยๆอ่ะท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับผมใช้งานได้ปกติครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวลองฟังดูน้ำเสียงสักนิดนึงนะครับผม อ่ะเผื่อมีนานาท่านใดสนใจนะครับผม ผมลองออนเครื่องดูนะครับเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูด้วยนะครับผม อ่า on เครื่อง delay ตัดเรียบร้อยนะครับผมทำงานพัดลมทำงานปกติ พัดลมนิดเบามากครับผมแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยครับตัวนี้เปิดเครื่องเรียบร้อยครับผม พัดลมทำงานปกตินะครับผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองทดสอบกันดูนะครับผมใช้งานได้ปกติทั้งสอง channel ไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ เริ่มกันที่ channel A นะครับ channel A
สมเพชโอ้ยนาเวทนา โอ้สาริกาเวลานี้ไรรังนอน ไม่ได้นอนเตียง
Channel B ครับ channel ที่สอง
เตียงบางงอนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆก็จะจรจะลา โคพินบอยบินด้วยใจอาวรณ์ลาที่ ผ่อนไปก่อนเธอสัก กา เพราะขาดที่ไม้ขาดลมไม้ขาดชายขาด ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก บอ
โอเคนะครับผมไม่มีจีมีฮัมนะครับไม่คอกไม่แคก ตัวนี้พัดลมนิ่งมากเลยฮะแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ พัดลมสี่ตัวนะครับเบามากๆเลยนะครับ อ่ะเดิมๆนะครับผมพี่ๆนานาท่านใดหาใช้งาน ใส่ในแน่นๆแบบนี้นะครับผมราคาสุดคุ้มราคาประหยัดเลยนะครับราคาเปิดไว้ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับใช้งานได้ปกติทั้งสอง channel นะครับ volume หนึบๆนะครับผม
โอ้ยนาเวทนา
volume หนึบๆไม่มีกีมีฮัมไม่คอกไม่แคกนะครับผม
เม
MA สามหก VZ นะครับ MICRO Tech นะครับผมตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับผม อัปเดตสินค้ารอบเย็นๆให้นะครับผมเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมลงรีวิวให้กับพี่ๆนาได้รับชมเอาไปที่ สามพันเก้าร้อย นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ สามพันเก้าร้อย ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับผม สามพันเก้าร้อย บาทนาทีทองนะครับ power สภาพสวยๆไส้ในแน่นๆแบบนี้นะครับ สิบห้าข้างละสองเรือๆแหละครับผมดูจากสภาพไส้ในนะฮะ นี่ สิบห้าข้างละสองนี่เหลือๆเลยนะครับผมขับได้หมดนะเสียงกลางแหลมก็เสียงดีฮะ
ขาดทั้งคนจะเมตตา
ขับกลางแหลมเสียงดีเลย อ่าโอเคครับผม รีวิวอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ Power Amp นะครับราคา สามพันเก้าร้อย บาท พี่ๆนานาท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับผม เอ เอ็น Studio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ